คุณผู้ชมครับสำหรับเกษตรสนามเป้าช่วงนี้เข้มมณฑลคนหล่อสุดสวิงริงโก้จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวให้เบิกบานสำราญใจกับข่าวทั่วไทยไปกับยายเมียนมากระจายไปดูสิว่ายายเมียนจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวกันที่ไหนไปดูกันครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขาเด็ดข่าววันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาร่วมกันแสดงมุทิตาจิต เชิดชูผู้เกษียณอายุในปีนี้ไปชมบรรยากาศกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
วันนี้โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมของเราได้จัดมุทิตาจิตให้กับพี่ๆที่เกษียณอายุราชการทั้งห้าคนและนอกจากนั้นเราก็จัดมุทิตาจิตให้กับสหวิทยาเขตด้วย
สามสิบห้า ปีครับผลงานที่ผ่านมาก็ผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพสู่สังคม
แต่ว่าวันนี้เราได้เห็นได้ถ่ายทอดให้ใครไว้แล้ว
ก็ให้น้องๆทีมงานกิจการนักเรียนนะครับก็ชุดนี้โอเคเลยครับ
ถึงโอกาสที่เราควรจะได้พักผ่อนแล้วควรจะมอบงานอะไรต่างๆเนี่ยที่เราทำกันมาเนี่ยให้กับรุ่นน้อง
ได้สร้างเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะนะคะมีคนสืบสานต่อเจตนารมณ์อุดมการณ์ไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ทำให้เด็กได้มีอนาคตที่ดี ครับ
เกษมเกษมสาร
ท่านผู้ชมเจ้าขาการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิถาเจ้ากรมพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการแข่งขันเยาวชน Honda Union Club ครั้งที่สี่ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันที่ สองถึงเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเยาวชนจากทั่วประเทศจำนวน สามร้อยสิบเอ็ด ทีมและทีมจากประเทศมาเลเซียรวมเป็น สามร้อยสิบสอง ทีมการแข่งขันครั้งนี้ทำให้เห็นว่าสมาคมตะกร้ออาวุโสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ทำให้เด็กๆได้มีเวทีที่จะหาประสบการณ์เหนือกว่านั้นคือรางวัลพระราชทานมาเป็นฝันและกำลังใจที่จะทำให้เด็กๆเหล่านี้ก้าวไปสู่นักตะกร้ออาชีพหรือว่ามีโอกาสติดทีมชาติสืบต่อไปเจ้าค่ะท่านผู้ชม
การแข่งขันกีฬาเยาวชน Honda Union Cup ครั้งที่สี่ที่เรามีการจัดการแข่งขันตะกร้อเนี่ยฮะได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรง พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศมาให้ซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับเพราะว่าเราพัฒนามาเรื่อยๆเพื่ออยากให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสซึ่งเราจัดในครั้งนี้ถ้วยพระราชทานเนี่ยเพื่ออยากให้เด็กครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเนี่ยได้ในลงสนามระดับโลก
การแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่สี่นะครับที่เราอยากจะส่งเสริมนะครับสนับสนุนเยาวชนเรานะครับได้มีเวทีนะครับในการพัฒนาฝีเท้าสนามนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ภาคอีสานครั้งแรกนะครับที่เรามาจัดที่จังหวัด นครราชสีมา
กีฬาสร้างโอกาส
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้จัดงาน เอฟ ไอ เอ ทางบริษัท Eco Agri ซึ่งเป็นบริษัทผลิตแป้งมันและสินค้าหลากหลาย ขายทั้งในประเทศและส่งออกทั่วโลกนำสินค้ามาแสดงในงานนี้ด้วยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
สำหรับในประเทศไทยเราจะเป็นผู้นำในเรื่องของ Potato Starch และ Potato Product ต่างๆ เช่น Potato Flake หรือ Potato Protein ซึ่งเราก็มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลัง
กลยุทธ์ในการทำตลาดคือเราพยายามจะหาความหลากหลายจากซัพพลายเออร์ต่างๆในโลกใบนี้นะครับเราจะเลือกซัพพลายเออร์ที่มีคุณภาพที่ดีโดยที่ไปในทางเดียวกับราคาที่ถูกโดยที่เอามาจัดจำหน่ายให้แก่ผู้ใช้ในประเทศไทยในทางกลับกันเราจะหาผู้ผลิตที่มีคุณภาพดีและราคาถูกจากประเทศไทยและส่งออกไปต่างประเทศครับ
And I am in charge for all sales and marketing activities of my company outside of the Americas. This means Europe, Middle East, Asia, Africa, and so on. I'm here at this moment at the uh, F I Asia in Bangkok to promote our name, our product to the Asian.
We are a manufacturer of tapioca starch, and we are the best at modified starch, our company. And our goal is to be the best number one seller.
ท่านผู้ชมเจ้าขาแล้ววันนี้เรามาชมชิมช็อปกันอยู่ที่โด่งตาลซีฟู้ดคลองแปดกุ้งเป็นๆปลากระพงเป็นๆอาหารหลากหลายรับจัดโต๊ะจีนนอกสถานที่ยายได้กินกุ้งสดๆปลาสดๆที่กำลังย่างต้องไปชิมกันนอกจากทานที่ร้านแล้วก็ยังซื้อกลับบ้านอันนี้ยำเป็นไง
ยำยอดมะพร้าวค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
สดไหม
น้ำจิ้มเขาอร่อยสดแน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อร่อยมาก
อร่อยมาก
สดค่ะสดทุกอย่างเด็ดค่ะอร่อยอร่อยน้ำจิ้มอร่อยเลยโดนโดน
โดนเลยนะ
โดนเลย
นี่เป็นไง
อาหารอร่อยสดสั่งต้มยำปลาแล้วก็กุ้งเผาค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่โด่งตาลซีฟู้ดคลองแปดธัญบุรีรังสิตนครนายกไม่อยากจะพูดเลยคนเข้าออกเข้าออกซื้อกลับบ้านซื้อไปฝากซื้อไปให้กับครอบครัวได้รับประทานเราจะเห็นว่าเนี่ยหอยนี่มาจาก
สุราษฎร์ค่ะ
สดๆเลย
สดค่ะ เราจะมาทุกวันมาถึงร้านเที่ยงคืน
พักปั๊บก็ได้ทานเลย
ใช่ค่ะ ใช่
มันถึงได้เต็มอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
อย่างกุ้งมาจากไหน
กุ้งมาจากแปดริ้วค่ะ
แปดริ้วเลยแล้วหอยหอยหวาน
ค่ะ หอยหวานอันเนี้ยหนูสั่งเขามาพร้อมกับหอยอันนี้ แต่ว่าตอนที่หอยมาเนี่ยเขาเป็นหอยเป็นที่นู่น แต่ว่าเขาจะฟิตใส่น้ำแข็งมาให้เรา
บนนี้ปูม้าจากไหน
ปูม้าจากระนองค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมถ้าอยากจะทานปูสดๆเนื้อส้มๆอยากจะทานปูผัดผงกะหรี่อยากจะทาน
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา
นี่ ทอดน้ำปลาเราขายตั้งแต่คลองไหนนะ
คลองเจ็ดค่ะ
คลองเจ็ด
ค่ะแล้ว
ธัญบุรีเหมือนกัน
ใช่ค่ะสิบ
สิบกว่าปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีแล้วก็
ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ที่นี่ปูไม่สดกุ้งไม่สดปลาไม่สด
ไม่ขายค่ะ อย่างกุ้งเนี่ย เวลาที่เราจะเผาให้ลูกค้าต้องเป็นทุกตัว
เป็นทุกตัว
ถ้ายามที่กุ้งตายปุ๊บ เราก็จะย้ายมาทำกับข้าว เพื่อให้ทรงความสด
อ่า ไว้ให้กับลูกค้า
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าไม่สด
ไม่ขายค่ะ อย่างปลาเนี่ย ถ้าลูกค้าไม่สั่งเราไม่ทำ เราจะไม่มีการทำรอลูกค้า ถ้าลูกค้ามาถึงปุ๊บ ชี้ได้เลยว่าผมเอาปลา เราก็จะให้เด็กตักปลาไปทำหลังร้าน เพื่อให้มันสดณนาทีสุดท้าย
โอ้โหได้กินกันสดๆสวัสดีครับพี่โดงพี่โดงนี่ชื่อจริงชื่อ
ใช่
โง่เฮงครับ
โงเฮง
แซ่โคครับ
แซ่โขแล้วที่สำคัญทำโต๊ะจีน
ครับ ครับผม
แล้วก็ทำซีฟู้ดด้วย
ครับผม
ออกร้านเราออกกันทั่วเลยนะ
ทั่วเลยฮะ
ทั่วประเทศไทยถ้าใครสั่งมา
เนี่ย ไปหมดครับ
ไปหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราการันตีด้วยความอะไร
รสชาติฮะ ปริมาณ
ปริมาณ
ครับความสด
แล้วก็ความสดสะอาด
ครับผม สะอาด
การันตีได้นะ
การันตีครับ
ถ้าอย่าลืมนะคะมื้อค่ำบ่ายสองถึงสี่ทุ่ม
ครับผม